This is Phurie Official. คลิปนี้เรามาทดสอบ skill คลังคำศัพท์ในตัวเอง ผ่านซีรีส์ลึกลับ ดราม่าสยองขวัญ เรื่อง หนึ่งแปดเก้าเก้า มาดูซิว่าศัพท์ยากๆ ได้ผ่านตา และเราจำได้มากแค่ไหน อี พี นี้ขอเปิดด้วย Advanced Vocabulary คือศัพท์ยาก ศัพท์วิชาการ เหมาะกับงานเขียนและทำข้อสอบ โทเฟล ไอเอล หรือ แซท เลยทีเดียว ก่อนไปชมคลิป ถ้าชอบคอนเทนต์ที่พี่ภูนำเสนอ และอยากให้พี่ภูทำต่อไป ทุกคนสามารถส่งกำลังใจเล็กๆน้อยๆ ผ่านเลขบัญชีนี้ได้เลย ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามและสนับสนุนช่องนี้ครับ คำนี้เป็นคำคุณศัพท์ แปลว่ามีชีวิตอยู่ มีห้าตัวอักษร ขึ้นต้นด้วยตัว A คือคำว่าอะไรเอ่ย Alive.
So we're changing course because of a message from an unknown sender who did not ask for help?
งั้นเราก็เปลี่ยนเส้นทาง เพราะได้รับข้อความจากผู้ส่งลึกลับที่ไม่ได้ขอความช่วยเหลือ
The Prometheus carried one thousand four hundred twenty-three passengers. Some of them might still be alive.
After four months.
เรือ Prometheus มีผู้โดยสาร หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสาม คน บางคนอาจยังมีชีวิตอยู่
After four months.
หลังจากสี่เดือนเนี่ยนะ คำนี้เป็นคำนาม แปลว่า ทางเบี่ยง ทางเลี่ยง หรือการอ้อม มีหกตัวอักษร ขึ้นต้นด้วยตัว D คือคำว่าอะไรเอ่ย Detour.
My brother and I and all these people, we paid good money for this trip.
ผมกับพี่ชายและทุกคนที่นี่ เราจ่ายแพงเพื่อขึ้นเรือลำนี้
Seven days to get to New York, no detours.
ไปถึงนิวยอร์กในเจ็ดวัน ไม่แวะไม่อ้อม คำนี้เป็นคำคุณศัพท์ แปลว่า วิตกจริต กังวล เครียด มีเจ็ดตัวอักษร ขึ้นต้นด้วยตัว N คือคำว่าอะไรเอ่ย Nervous.
I mean, look at them. Why do you think they're all here? Nervous wreck of a priest.
ก็ดูพวกเขาสิ คิดว่าทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่กันหมดล่ะ บาทหลวงขี้วิตกจริต คำนี้เป็นคำคุณศัพท์ แปลว่า หื่นกาม ขี้ มีห้าตัวอักษร ขึ้นต้นด้วยตัว H คือคำว่าอะไรเอ่ย Horny
And his horny-looking brother.
กับน้องชายหน้าตาหื่นกาม คำนี้เป็นคำคุณศัพท์ แปลว่าแปลกตา แปลกใหม่ นอกถิ่น หรือต่างประเทศ มีหกตัวอักษร ขึ้นต้นด้วยตัว E ค่ะ คือคำว่าอะไรเอ่ย Exotic
That exotic little bird over there with her sheep of a servant.
สาวน้อยแปลกตาจากต่างทวีปกับคนรับใช้แสนเชื่อง คำนี้เป็นคำนาม แปลว่าคำตัดสิน คำวิจารณ์ มีแปดตัวอักษร ขึ้นต้นด้วยตัว J ค่ะ คือคำว่าอะไรเอ่ย Judgment
I don't need your judgment, you hear me? I will not pretend to act different like you do.
อย่าบังอาจตัดสินฉันเด็ดขาด ฉันไม่ได้ต้องการคำตัดสินของนาย ได้ยินไหม ฉันไม่เคยเสแสร้งเป็นอย่างอื่น เหมือนนาย คำนี้เป็นคำกริยา แปลว่า หลอกลวง หรือโกงเงิน มีเจ็ดตัวอักษร สองพยางค์ ขึ้นต้นด้วยตัว D คือคำว่าอะไรเอ่ย Deceive
Stop.
หยุด
I don't like to be deceived.
ฉันไม่ชอบโดนใครหลอก คำนี้เป็นคำนาม แปลว่าความผิด มีห้าตัวอักษร หนึ่งพยางค์ ขึ้นต้นด้วยตัว F คือคำว่าอะไรเอ่ย Fault
We want a child.
เราแค่อยากได้ตัวเด็ก
What is this? No, you can't take the child.
นี่มันอะไรกัน ไม่นะ คุณเอาตัวเด็กไปไม่ได้นะ
You want him for what? He's not sick, if that's what you think. He's been in my room since we got back. He hasn't been in contact with anyone.
คุณจะเอาตัวเด็กไปทำไมกัน ถ้าคุณคิดอย่างนั้นแล้วก็ เขาไม่ได้ป่วย เขาอยู่แต่ในห้องฉันตั้งแต่เรากลับมา เขาไม่ได้แตะตัวใครเลย
It's not his fault that people are dying.
ไม่ใช่ความผิดเขาที่คนล้มตายกัน
Go and search her.
ไปค้นตัวเธอ คำนี้เป็นคำคุณศัพท์ค่ะ แปลว่า แพร่หลายง่าย ติดต่อกันได้ มีสิบตัวอักษร สามพยางค์ ขึ้นต้นด้วยตัว C ค่ะ คือคำว่าอะไรเอ่ย Contagious.
Whatever's happening out there, I think it's contagious.
ไม่รู้อะไรเกิดขึ้นข้างนอกนั่น ฉันว่ามันต้องแพร่กันง่ายแน่ๆ คำนี้เป็นคำคุณศัพท์ค่ะ แปลว่า อยากรู้ อยากเรียน มีเจ็ดตัวอักษร สองพยางค์ ขึ้นต้นด้วยตัว C คือคำว่าอะไรเอ่ย Curious.
I'm curious to hear your opinion.
ฉันอยากจะรู้ความเห็นแกนัก
Do you think that telling the truth is a virtue?
แกคิดว่าการพูดความจริงเป็นคุณธรรมหรือเปล่า คำนี้เป็นคำกริยา แปลว่า ประดิษฐ์ คิดค้น เสกสรร มีหกตัวอักษร สองพยางค์ ขึ้นต้นด้วยตัว I ค่ะ คือคำว่าอะไรเอ่ย Invent.
Do you know what they say?
เคยได้ยินที่เขาว่ากันไหม
They say that men invented dresses and shoes with high heels.
เขาว่าพวกผู้ชายประดิษฐ์ชุดกระโปรงกับส้นสูงขึ้นมา
So that women can't run away.
เพื่อไม่ให้ผู้หญิงวิ่งหนีได้ คำนี้เป็นคำคุณศัพท์ค่ะ แปลว่า นึกไม่ถึง มองไม่ออก หรือหลงลืม มีเก้าตัวอักษร สามพยางค์ ขึ้นต้นด้วยตัว O ค่ะ คือคำว่าอะไรเอ่ย Oblivious.
People are oblivious to reality.
ผู้คนมองความเป็นจริงไม่ออก คำนี้เป็นคำกริยา แปลว่า ล้ม จม คว่ำ หรือพลิก มีเจ็ดตัวอักษร สองพยางค์ ขึ้นต้นด้วยตัว C ค่ะ คือคำว่าอะไรเอ่ย Capsize.
We're gonna capsize.
เรือล่มแน่เลย คำนี้เป็นคำกริยา แปลว่า รอดชีวิต คงไว้ มีเจ็ดตัวอักษร สองพยางค์ ขึ้นต้นด้วยตัว S คือคำว่าอะไรเอ่ย Survive.
We'll never survive this. We need to find the captain.
เราไม่มีทางรอดได้หรอก เราต้องไปตามหากัปตัน แต่สำหรับพี่จอยอะเราต้องรอดค่ะ เราจะต้องรอด คำนี้เป็นคำนาม แปลว่า การแก้แค้น หรือความพยาบาท มีเจ็ดตัวอักษร สองพยางค์ ขึ้นต้นด้วยตัว R คือคำว่าอะไรเอ่ย Revenge.
None of us know how to steer a ship in a storm. This is God's revenge.
พวกเราไม่มีใครรู้วิธีขับเรือ นี่คือแรงแค้นของพระเจ้า คำนี้เป็นคำคุณศัพท์ แปลว่า น่าขัน น่าตลก งี่เง่า บ้าบอ มีสิบตัวอักษร สี่พยางค์ ขึ้นต้นด้วยตัว R ค่ะ คือคำว่าอะไรเอ่ย Ridiculous.
This is ridiculous. Can someone just tell us what we should do?
บ้ากันไปแล้ว ใครก็ได้บอกทีว่าเราควรทำไงดี คำนี้เป็นคำคุณศัพท์ แปลว่า ไม่สบาย ป่วย มีหกตัวอักษร สองพยางค์ค่ะ คือคำว่าอะไรเอ่ย Unwell.
Are you feeling unwell? Don't worry about me. I'm just seasick.
คุณไม่สบายหรือเปล่า ไม่ต้องห่วงฉันหรอก แค่เมาเรือนิดหน่อย คำนี้เป็นกริยาวลี แปลว่า กำจัด โละทิ้ง มีแปดตัวอักษร สามพยางค์ ขึ้นต้นด้วยตัว G คือคำว่าอะไรเอ่ย Get rid of.
I would feel it if I had a son. Why don't I feel anything?
ถ้ามีลูก ฉันต้องรู้สึกได้สิ ทำไมถึงไม่รู้สึกอะไรเลย
Because you wanted to get rid of the pain.
เพราะคุณอยากทิ้งความเจ็บปวด คำนี้เป็นคำคุณศัพท์ แปลว่า เสียสติ วิกลจริต ประสาท มีหกตัวอักษร สองพยางค์ ขึ้นต้นด้วยตัว I ค่ะ คือคำว่าอะไรเอ่ย Insane.
And I am not bearing God's child, you know I'm not.
เราก็รู้อยู่แก่ใจว่าในท้องหนูไม่ใช่ลูกของพระเจ้า
And the voice you hear is not him. You're insane.
และเสียงที่แม่ได้ยินก็ไม่ใช่พระเจ้า แม่เสียสติ คำนี้เป็นคำคุณศัพท์ แปลว่า ที่สุด ทั้งหมด ครั้งสุดท้าย มีแปดตัวอักษร สามพยางค์ ขึ้นต้นด้วยตัว U คือคำว่าอะไรเอ่ย Ultimate.
One shouldn't base a choice on love, anger, hate.
เราไม่ควรตัดสินด้วยความรัก ความโกรธ หรือความเกลียด
It's human nature's ultimate flaw.
มันคือข้อบกพร่องที่แย่ที่สุดของมนุษย์ คำนี้เป็นคำกริยา แปลว่าบดบัง ทำให้มืด หรือขุ่นมัว มีห้าตัวอักษร หนึ่งพยางค์ ขึ้นต้นด้วยตัว C คือคำว่าอะไรเอ่ย Cloud.
They're just silly feelings that cloud the mind.
มันก็แค่ความรู้สึกโง่ๆที่บดบังความคิด คำนี้เป็นคำคุณศัพท์ แปลว่า กล้าหาญ ใจถึง มีห้าตัวอักษร หนึ่งพยางค์ ขึ้นต้นด้วยตัว B ค่ะ คือคำว่าอะไรเอ่ย Brave.
If you're brave enough, I can show you the truth.
ถ้าเธอกล้าหาญมากพอ ฉันจะพาไปดูความจริง คำนี้เป็นคำคุณศัพท์ แปลว่า ซับซ้อน ยุ่ง ลำบาก ยาก หิน มี สิบเอ็ด ตัวอักษร สี่ พยางค์ค่ะ ขึ้นต้นด้วยตัว C คือคำว่าอะไรเอ่ย Complicated.
Our brain is a very complicated construct.
สมองของเราเป็นโครงสร้างที่ซับซ้อนมาก และคำสุดท้าย คำนี้เป็นคำนาม แปลว่า ช่องว่าง ที่ว่าง ความว่างเปล่า มีสี่ตัวอักษร หนึ่งพยางค์ ขึ้นต้นด้วยตัว V ค่ะ คือคำว่าอะไรเอ่ย Void.
You will open every door, step into the darkest voids.
เราจะเปิดประตูทุกบาน ก้าวเข้าไปในความว่างเปล่าอันมืดมิด
Driven by the urge to gain more knowledge.
มีแรงกระตุ้นจากความกระหาย อยากได้ความรู้มากขึ้น แต่ละคนทายคำศัพท์ถูกกี่ข้อกันเอ่ย อย่าลืมคอมเมนต์มาให้พี่จอยได้อ่านกันมั่ง ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ภาษาอังกฤษ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมกด subscribe like share และปุ่มแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปเรียนภาษาอังกฤษใหม่ๆกันนะคะ